ซี อี โอ ตัวน้อยครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นสิวไหมครับ เห็นแต่งหน้าบ่อยมากเลย
อื้อหืออยากกระซูมให้ดู หนึ่ง สอง สาม หนึ่งอะเห็นไหม
อ๋อ
สิวผดๆเยอะ ถ้าเอาแนะนำนะ คนที่เป็นสิวอ่ะ ให้ไปกดหัวสิวออก
อืม
แล้วหลังจากนั้นอ่ะ เราก็ใช้ skincare แบบช่วยเรื่องสิวปกติใช่ไหม แต่ว่าตัวที่แบบช่วยได้ดีมากๆจากภายในคือ ตัวนี้ ใครที่แบบชอบกดสิวแล้วเป็นรอยแดงแบบว่า เป็นสิวเราจะทิ้งรอยแดงไว้เนี่ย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 อย่างนี้เลยค่ะ คุณเหมาะมากเพราะที่ฉันแกะสิวให้คุณเมื่อวานใช่
นี่เหรอครับ โอเค
ใช่แบบนี้น่ะ กินตัวนี้เจลลี่
งั้น
เจลลี่วิตามินพลัส
ผมขอได้ไหมครับ
ได้ ตัวนี้เลยนะของธนินน่ะ สีแดงจำไว้เจลลี่วิตามินพลัสรสราสเบอร์รี่
ตัวนี้
รวมผักและผลไม้ สิบสาม ชนิด
ครับ
ไอ้อย่างวันเนี้ยมาที่เนี่ยคัดจมูกแล้วก็ต้องกินเจลลี่วิตซีเอามาป่ะ
เอามาสิ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
นี่ไงผมฝากคุณไว้คุณบิว
โอ้ my god มาเซ็นทรัลพาร์คต้องพกเจลลี่วิตซี
นี่ครับ อันนี้ผมกินทุกวันเลยวันละซองเพราะว่าอากาศต่างประเทศเปลี่ยนแปลงบ่อย
ถูกต้อง
หรือแม้กระทั่งเดินทางเงี้ย
ฝนตกอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่
ส่วนตัวเนี้ยจะกินตอนที่แบบแพ้อะแบบเป็นผดเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือสิวก็คือตัวเนี้ย
อา
ใช่ ความแตกต่างก็คือสีชมพูเจลลี่คอลลาเจนก็คือจะช่วยเรื่องของแบบลดการเกิดสิวผดต่างๆ แล้วตัวนี้เนี่ยก็คือลดรอยแดงจากสิวสีแดงเพื่อนๆจำไว้นะ
อืม ครับ
ถ้าเป็นสิวสิวก็คืออะไรสีแดง
อืม
ทานสีแดง
เออชมพูก็คือ
แต่ถ้าเป็นสิวผด มันยังชมพูอยู่เลย ก็กินสีชมพู
อืม
ถ้าเป็นพวกอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยต่างๆ เสริมเข้าไปก็เจลลี่วิตซี
ครับ
ใช่ นั่นแหละค่ะ ตามนี้นะคะ
ตามนี้เลยครับ สูตรผิว